ถ้าเราสำคัญกับใครเราจะสัมผัสได้กับการมีตัวตนในชีวิตของคนคนนั้น แค่เราเงียบไปเขาก็ใส่ใจถามไถ่เราแล้ว ว่าเราเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ถ้าเราไม่สำคัญกับเขา ต่อให้เราร้องไห้แทบตายต่อหน้าเขา เขาก็ยังไม่สนใจเราเลย จะรักใครชอบใครก็ต้องรักอย่างมีสติ ดูด้วยว่าเขารักเราไหม หรือว่าหมดรักเราแล้ว ถ้าเขารักเราเขาก็จะใส่ใจคอยห่วงใยเรา หรือถ้าเขาหมดรักเราแล้ว เขาก็จะไม่ใส่ใจไม่สนใจเรา คอยหาแต่เรื่องทำให้เราทุกข์ใจเสียใจอยู่เป็นประจำ นั่นแสดงว่าเริ่มเบื่อกันแล้ว ก็ลองปรับใจคุยกันว่ายังรักกันอยู่ไหม ปรับตัวปรับใจกันแล้วไปต่อด้วยกันไหวไหม หรือว่าเรายังรักเขาอยู่ฝ่ายเดียว อีกฝ่ายหนึ่งหมดรักเราแล้วไม่อยากไปต่อกับเราแล้ว เราก็ต้องปล่อยเขาไป คนหมดใจ จะรั้งยังไงเขาก็ไปจากเราอยู่ดี ยิ่งรั้งไว้นานก็ยิ่งทำให้เราเจ็บปวดแล้วก็เสียเวลา ถ้าเขาไม่รักเราแล้ว เราก็ต้องยอมรับความจริง ถ้าไม่ยอมรับความจริงมันก็เจ็บไม่รู้จบ เราต้องรักตัวของเราเองให้มากๆ อย่าทนอยู่กับสิ่งที่ไม่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ยังไงเราก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปอยู่ดี เราต้องใช้ชีวิตอยู่ให้มีความสุข และก็สร้างชีวิตของเราให้ดีขึ้น อะไรที่ทำให้เราทุกข์ทำให้เราเจ็บปวด เดินออกมาเลย